ทุกคนครับ อืม อันนี้คือนมที่ได้มาจากถุงพระราชทานนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะเห็นว่าเป็นของทำเป็นนมธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ว่า เอ่อ อันนี้เป็น ความใส่พระทัยจากในหลวงนะครับ ที่ ผมได้มาในถุงพระราชทานน้ำท่วมเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีที่แล้วนะครับ ซึ่งได้มาตอนวันที่ สามสิบ ก็ในระหว่างนั้นก็คือทางเทศบาลทำ ทำเรื่องให้อยู่นะครับ ทุกท่านเห็นอะไรไหมครับว่าตรงนี้คือน้ำนมโคเต็มมันเนย สเตอริไลซ์ นะครับ อันนี้ ถ้าถามว่าเป็นความใส่ใจของในหลวง ต่อประชาชนอย่างไรนะครับ ก็อยากจะอธิบายว่านะครับ น้ำนมโคเต็มมันเนยเนี่ยคือน้ำนมที่เหมาะที่จะเลี้ยงทารกนะครับ ถึงแม้ว่าคุณภาพจะสู้นมแม่ไม่ได้ก็ตาม แต่ว่า เวลาน้ำท่วมอะครับ บางทีแม่ลูกอ่อนก็ไม่ได้สะดวกที่จะให้นมลูกกันนะครับ อ่า ซึ่งนมตัวเนี้ยสองขวดนะครับ ก็สามารถประทังชีวิตเด็กทารกเด็กที่ยังไม่หย่านมนะครับ ได้สัก มื้อสองมื้ออะนะ อืม นะครับ ในหลวงท่าน คือจะบอกว่าไงอ่ะ ท่านคิดถึงแม้กระทั่งว่าเด็กทารกที่ยังไม่ทิ้งนมอะครับ ว่าเออเนี่ย นมเนี้ย จะได้บรรเทาช่วยบรรเทาบางทีแบบ อืม พ่อแม่ไม่มีเวลาให้นะเวลานั้น คือจะได้ใช้นมตัวนี้ ประทังไปก่อนนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่ามันไม่ได้มีแค่ที่เห็นนะครับ คือขวดเนี้ยเห็นเราจะเห็นว่าฉลากเนี่ยนะครับ ปิดตั้งแต่หัวยันก้นขวดนะครับ เนี่ยมีจุดว่างอยู่นี่นิดนึง นะครับ แล้วนะครับ อันนี้คือ ผมดื่มไปหมดแล้วขวดหนึ่งนะครับ แล้วข้างในอะครับ ในฉลากนะครับ ฉลากด้านหลังอะ ทึบแสงนะครับ คือกันแสงเรียบร้อยนะครับ ทั้งขวดเนี่ย เออ ก็ ไม่รู้จะพูดว่าไงเหมือนกันเนาะ ท่านแบบละเอียดจริงๆ ละเอียดยิบ คือน้ำนมในขวดนี้นะครับ ถูกเก็บรักษาคุณภาพไว้แบบดีที่สุดเท่าที่ สามารถทำได้นะครับ อืม ใครจะว่าในหลวงยังไงผมไม่ ก้าวก่ายนะครับ แต่อันนี้คืออยากให้เราเห็นว่า นี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ ผู้บริหารท้องถิ่นที่นักการเมืองท้องถิ่นหรือว่า เอ่อรัฐบาล ยังมองข้ามในจุดนี้นะครับ แต่ในหลวงท่าน ไม่มองข้ามนะครับ ในหลวงท่านมองเห็นนะครับ เนี่ยจุดเล็กๆ บางคนอาจจะบอกว่านมธรรมดาธรรมดาไม่ได้ใส่ใจแต่ลองมาดูนะครับ นี่คือนมสำหรับเลี้ยงทารกนะครับ เออ ก็ขอบคุณที่ให้เกียรติติดตามรับชมเนาะ สวัสดีครับ